สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการค้นหาโดยใช้เครื่องมือ Google นะครับ จะสอนการทำการติดตั้ง แล้วก็การดาวน์โหลดและติดตั้ง แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นในการใช้ keyword หรือว่าคำในการค้นหานะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านที่ใช้ระบบ Android นะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปค้นหาที่ช่องค้นหานะครับ และพิมพ์คำว่า Google นะครับสะกดโดยนะครับ G O O G L E นะครับ หลังจากนั้นนะครับกดเครื่องหมายค้นหานะครับ หรือกด Search นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกดู Google เฉยๆนะครับ ไม่ต้องเอาคำต่อท้ายนะครับ มันจะมีบริการของ Google เนี่ยอื่นๆเนี่ยขึ้นมาอีกมากมายนะครับ ให้เลือก Google นะครับ สำหรับเครื่องที่มีอยู่แล้วนะครับ มันจะขึ้นมาให้ถอนการติดตั้งหรือกดเปิดนะครับ ในนี้ก็จะมีอธิบายคำต่างๆ ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับแอปนะครับ มีคะแนนต่างๆที่ให้คะแนนในแอปพลิเคชันนะครับ ที่ใช้งานตัวนี้นะครับ ให้เรากดเปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่กดเปิดเสร็จนะครับ ตรงเนี้ย คือจะเป็นการ ใช้งาน โดยที่ เราเนี่ยสามารถกำหนดบัญชีผู้ใช้ได้ ก็คือเลือกข้างบนตรงนี้ แล้วก็กดบัญชีผู้ใช้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็ไม่เป็นไรครับ ใช้โดยไม่ใช้บัญชีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นจะมีช่องค้นหา ตรงนี้แหละครับที่ไว้ใช้สำหรับ keyword ที่ใช้ค้นหานะครับ ให้กดเข้าไป แล้วก็พิมพ์สิ่งที่ต้องการนะครับ สมมติว่า เราต้องการตรวจสอบคำรายงานทำรายงานส่งครูนะครับ เช่น contact lens ใส่ใกล้กองไฟได้หรือไม่นะครับ เราอาจจะ search คำว่า contact นะครับ contact lens แล้วก็อาจจะใกล้กองไฟดีไหมครับ ใกล้กองไฟนะครับ จะมีเรื่องต่างๆที่แชร์จริงหรือมั่วห้ามใส่ contact lens หรือมีวิดีโอจากคลิปจาก YouTube หรือบทความต่างๆนี่จากเว็บสนุกจาก Facebook นะครับ จากเว็บต่างๆมีมากมายตรงนี้แหละครับ เวลาที่เราค้นหามาแล้วเราต้องศึกษาดูนะครับว่า สิ่งไหนข้อความไหนหรือบทความไหนที่มันมีความน่าเชื่อถือ หรือว่า เป็นไปได้นะครับ หรือว่า ให้เราดูจากคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือ หรือจาก คุณหมอนะครับ อย่างบทความนี้ก็ควรจะดูและอะไรสัมภาษณ์ที่เป็นองค์กรทางด้าน การแพทย์นะครับ ที่ค่อนข้างมีการรับรองนะครับ อย่างเงี้ย เราก็อาจจะดูหรือว่าทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ
ปิดตาได้ ประเด็นนี้
เอา ข้อความหรือว่าเนื้อหาตรงนี้มาตอบ หรือว่าทำรายงานต่างๆ ส่งครูหรือว่าค้นหาเรื่องต่างๆนะครับ ว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่นะครับ นี่คือการค้นหา keyword คำหรือว่าการค้นหาเนื้อหาสาระที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ยังสามารถที่จะสำหรับคนที่ไม่ถนัดพิมพ์นะครับ Google ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงนะครับ
เชน ชื่อศาสนาหนึ่งในอินเดียมีศาสดาชื่อมหาวีระมีสองนิกาย
แต่อาจจะไม่ได้ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ
คือนิกายทิคัมพร
โอเค
และนิกายเศวตัมพรหรือเศวตามพร ถือมั่นในหลักอหิงสาและมังสวิรัติ ชินหรือไชนะก็ว่า
โอเค ผมจะลองค้นหาคำอื่นคำว่า แบบนี้เป็นต้น เราก็อาจจะได้เนื้อหาที่ เราต้องการทราบนะครับ เช่นโรงเรียนเปิด เลื่อนเปิดเทอมไปจาก 14 มิยอเป็นวันที่เท่าไหร่เราก็ต้องคลิกเพื่อเข้าไปอ่านก่อนนะครับ ว่าข่าวนั้นมาจากเว็บไซต์ใด เช่น เว็บไซต์ข่าวที่มีความน่าเชื่อถือขนาดไหน อาจจะเป็นไทยรัฐเดลินิวหรือช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 อย่างเงี้ย หรือเว็บไซต์ออนไลน์อย่างเช่นเนี้ยผมได้เข้ามาเว็บไซต์ TNN ออนไลน์นะครับ อย่างเงี้ยก็ต้องดูเนื้อหาก่อนนะครับว่าหรือเป็นเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาเลยที่มีความน่าเชื่อถือ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ OPEC นะครับ .go.th นะครับอย่างเงี้ยอาจจะมีความน่าเชื่อถือมากนะครับ GO ก็เป็นองค์กรหน่วยงานของรัฐนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเว็บของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตรงเนี้ยก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือ การค้นหาข้อมูลหรือแหล่งอ้างอิงก็อาจจะมีความปลอดภัย หรือว่าเชื่อถือสามารถใส่อ้างอิงได้ในรายงาน หรือว่าสามารถบอกเล่าให้กับคนอื่น หรืออธิบายให้กับลูกๆหลานๆหรือว่าคนที่ต้องการทราบข้อมูลตรงนี้ฟังได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องค่อนข้างที่จะถูกต้องแล้วก็ชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมในวันนี้